แล้วนะเนี่ย กิฟ ก็ <coughs> มายังนะ อุ๊ยชาเลตมาดู ชาหวัดดีหวัดดี
หวัดดีชาลา ชาลู หวัดดีชาลู เอ้าพี่เอามาด้วย โอ้ย
ทำไมวันนี้ทุกคนเนี่ยมาที่นี่กัน ตอนนี้มาเบลรอ ยังไงมาแล้ว สวัสดีเจมินายสวัสดีค่ะพี่เก่ง มันชวนยังไงนะคะ นี่ไงสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ ฟ้ามาก ขอใส่แว่น
ทำงานเหรอคะ
ก่อน ใช่ครับเพิ่งเลิกงานนะครับ โอ้ โห
ขอบคุณครับที่มาไลฟ์กับหนู
สภาพคือไม่ได้เลยฟ้า ฟ้าเลย ครับ
เป็นไงบ้างคะ ได้ดู เอ็ม วี ยังคะพี่
ได้ดูแล้ว แต่ยังแบบยังไม่ได้ดูซ้ำ
อืม
แต่ดีมากดีมาก
เย่ชอบใช่ไหมคะ
ชอบชอบเก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ
มาก
เก่งเหมือนกันนะ
ยินดีที่ได้ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับ
ยินดีเช่น กันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หนูยังจำวันที่เราซ้อมแล้วพี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้อยู่เลย
<laughs> เราได้เหรอ
เราได้ ได้เพราะพี่ป่วยวันนั้น
เราได้ได้โอเคโอเค ใช่ใช่ แต่จริงๆอยากอยากเต้นให้เยอะกว่านั้นนะแต่แบบร่างกายมันไม่ไปไงประเด็น
ไป
มันได้มันได้
ไปเหรอ ได้ได้ เก่งมากเก่งมาก
ตอนถ่าย อุ้ยขอบคุณครับ ตอนถ่ายพี่เก่ง ดีมากเลยค่ะ เก่งมาก
โอ้ยขอบคุณครับ ฝากด้วย นะครับทุกคนฝาก
อืม
ฝากเพลงใหม่น้องด้วยนะครับ เพิ่ง
วันนี้เป็นเกียรติมาก
เพิ่งออนไปตอน
อะไรนะคะ
เป็นเป็น เป็นอะไรนะเป็นเกลียด
เป็นเป็นเป็นเกียรติยศเป็นอะไรนะมันชื่ออะไร
อ๋อเป็นเกลี ยดอ่าโอ
เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานนะคะ
เค ครับ ครับ เก่ง มากเก่งมาก สามารถสามารถไปดูได้ที่ไหนฮะ
ดูได้ทาง YouTube Lit Entertainment
Lit Entertainment อ่าฝากด้วยนะครับทุกคนและ
ค้างเหรอ
อันนี้คือทำงานอยู่
มาเบลเหรอพี่
ครับ
วันนี้มาถ่ายซีรีส์ค่ะ
อ๋อ
อืม
สู้ๆฮะสู้
ขอบคุณครับ เป็นไงคะตอนที่อยากถามหนูจริงๆหนูก็ยังไม่เคยถามเอ่อตอนที่
ๆครับ
รู้ว่าจะได้มาเล่น เอ็ม วี ให้หนูเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าเป็น เอ็ม วี แรกไงแล้วก็ได้เล่นแบบ เอ็ม วี ระดับ T-Pop หญิงอันดับหนึ่ง
โอ้ยพี่อย่าไปพูดอย่างนั้น
ของประเทศไทย เอาไม่ได้
เดี๋ยวหนูโดนด่า
เอาเหรอเอาเหรอ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
พูดได้พูด ได้พูดได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ดีใจมาก
นั่นแหละก็ดีใจดีใจ
อืม
เก่งมากรู้เลยว่าแบบเพลงนี้แบบมาเบลทุ่มเทมากเลย
โอ้ย
รู้เลยว่าแบบน้องแบบซ้อมหนักมากเพราะว่าตอนตอนที่เดินเข้าไปห้องซ้อมคือเหมือนน้องแบบน้องลุยงานอะไรมาสักอย่างหนึ่งสักสักพักหนึ่งแล้วอะเออแต่ก็ยังมาซ้อมอีกโอ้เขาบอกอะไรพี่เก่งเปลี่ยนเน็ตเหรออุ้ยอันนี้บูลลี่ละอันนี้เก่งอยู่บนเลิฟเนี่ย
พี่ เก่งเอางี้นะมีคนเม้นว่า
ครับ
เหมือนลุงกับหลานคุยกัน
ลุงกับหลานจบละ
เหมือนลุงโทรหาหลาน
เหมือนเหมือนลุงว่าอะไร
พี่เก่งเป็นพี่มาเวลปีเดียวป่ะพี่
ใช่ใช่
พี่เก่ง
เป็นพี่สี่สองไงมาเบลสี่สามใช่ไหม
ใช่ครับ
สามสี่สามปีเดียวเอง
ครูเก่งฮลิต
ยังไม่แก่ไม่แก่ขนาดนั้น
คุณครูใช่ไหมคะ
ยังยังใช้คำว่าครูได้อยู่ไหมอะไม่ไม่ได้มีความรู้แล้วอะตอนเนี้ย
ฮ่า happy มากเลยค่ะวันนี้
ไม่เหลือละ เก่งมากเก่งมากขอให้ล้านวิวแตกเร็วๆแล้วก็ไปสู่สิบล้านร้อยล้านนะฮะสาธุรับพรจากลุงไป
สมคำปรารถนานะคะขอบคุณมากค่ะพี่เดี๋ยวหนูไม่รบกวนแล้ว
ได้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะพี่เก่ง
เก่งมาก เก่งมากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้าไปเล่นเทนอีก
ได้เลยค่ะฝากเล่นกับน้ำปิงด้วยนะคะ
ได้ฮะ ได้ฮะน้องอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวฟังน้องให้
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับ